ที่ตรงนี้เปล่าๆ150 ล้าน
คือชามองว่าการแต่งบ้านอะถ้าสมมติว่าเราเป็น monotone อะมันง่ายชารู้สึกว่าชาชอบอะไรที่มันท้าทายอะ
จำกัดสีสมมุติ
เฮ้ยนี่ไม่ได้เกินจริงบ้านเขาคือเหมือนแมนชั่นที่ต่างประเทศจริงๆเลย
โอ้สวยมากงานเขาดีนะ
มันเหมือนบ้านฝรั่งอะ
ร้อนนิดนึงนะ
นอตติงฮิลเอ้าเคยไปอยู่เป็น feel นี้
ลิฟต์ปกติมันก็จะเป็นแบบเรียบๆเนาะแต่มันบานอีกก็คือเราอะต้องการลิฟต์สวย7 หลักประมาณล้านกว่าบาทได้
ล้านกว่าบาทได้นะประมาณนี้อยู่แล้วนะส่วนใหญ่ลิฟต์นะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งที่สระน้ำเท่าไหร่
ไม่รู้
แต่ไม่ ประมาณเท่าไหร่
ก็แบบว่า ประมาณ10 กว่าได้ แล้วก็ยังบวกอีกเพราะยังไม่จบอีก
ยังไม่จบ ผมได้ยินมาว่าค่าต้นไม้ปลอมจริงๆเนี่ยไปเท่าไหร่ทั้งบ้าน
ประมาณ500,000ได้
อะไรอะผิดเหรอ600,000
5-6 แสนใช่ค่ะ
5-6 แสน
ตา ตาตาตา
เอาไหนบอกไม่เล่นไง
เขาก็จะให้ผมเล่นอยู่นั่นแหละ
เพลงมันเก่ามากแล้ว
เข้าตรงนี้เลยดีกว่า
เปิดเลยนะ
บ้านคุณน้ำชา
โหผมผ่านซอยนี้ผมผ่านบ่อย
ย่านรามคำแหงนะ
พระรามเก้ารามคำแหงหัวหมากก็คือมันเชื่อมกันสามเส้นติดหมดเลย
พระรามเก้ารามคำแหงหัวหมาก ครบกันหมดอ่ะ
ที่ตรงนี้เปล่าๆ150 ล้าน
ที่ก็ตกใจแล้วผมตกใจบ้านมากกว่าตอนเข้ามาข้างใต้นี่นึกว่าที่จอดรถแบบพวกอพาร์ตเมนต์
เพราะว่าบ้านเขาเนี่ยเดินเข้ามานะเหมือนบ้านแบบแถวแบบแมฮะเออว่า
ฮะ
แมฮะเออเห็น
แมนฮะอื้อ
แมฮะเออใช่ครับ
แพงไหมแมนฮะอื้อนี่
แมฮะเออที่เข้ามาน่าจะไม่ต่ำกว่า1 ล้าน US ดอลลาร์ใช่
ดูดี
เห็นแบบว่าเซ็นทรัลพาร์ค
ฮะ
เซ็นทรัลพาร์ค
ไปคุยกับเขาเถอะ ฟังไม่ออก
น้ำชาสวัสดีครับมาแล้ว
น้ำชาสวัสดีครับสวัสดีครับตรงไหนอ่ะ
มาแล้ว เราไม่ได้พูด เวอร์เกินจริงใช่ไหม ฝนบอกมา150 ล้านแล้วที่เปล่าๆยังไม่มีบ้าน
ที่บ้าน ไม่ที่เปล่าๆก็คือ included บ้านแล้วในราคานี้
รวมทั้งหมด 1,500
ฮะ
ฮะ
ลบพัน เหลือ500
มันพูด1,500ตั้งแต่แรกให้มันคำนวณทำไม
1,500 ลบพันต้องไม่ต่ำกว่า500 ล้าน
ไม่ค่ะ
อ่ะพูดงั้นคุณพูดบานไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ
บานก็คือยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่ก็คือบานไปเรื่อยๆทุกวันเนี้ยค่ะ
แต่ว่าหลังนี้นี่เห็นว่าคุณแม่สร้างให้แต่ว่าตกแต่ง
คุณแม่สร้างทุกอย่างที่เป็น loose furniture อ่ะก็คือชาเป็นคนทำเองแต่คุณแม่เหมือนสร้างบ้านเปล่ามาให้ interior ให้แล้วเราอ่ะตกแต่งเองอะไรแบบนี้ค่ะ
ลอยตัวทั้งหลาย ยังรู้เรื่อง มันไม่ อะไรหนักกว่ากันไม่รู้เนาะพอคำนวณไปคำนวณมาผมว่าหนักทั้งคู่อ่ะ
เพราะคุณ คือผมว่าน่าจะพอๆกันคู่ เพราะคุณแม่ก็คือมีธุรกิจโรงแรมอยู่แล้วใช่ไหม
คุณแม่เขาก็ทำธุรกิจ
โอเคถ้างั้น
อ่ะแสดงว่ามันน่าจะแน่นละ
มันก็เป็นทางคุณแม่หลังนี้นี่มีทั้งหมดกี่ชั้นครับ
สี่ค่ะ
โอ้โหอย่างนี้เดินไม่ไหวหรอกเพราะตอนนี้
เดินเหนื่อยเลยนะ
ใช่แล้วก็เลยมีเรื่องให้บาน
ร่างกาย บานแรกเลยอ่ะไหน
บานแรกเลย
ใช
มึงรู้อยู่แล้วไงจะเข้า
่
เอ้า
เรื่องอ่ะ
ไม่ผมถามผมไม่รู้นะเมื่อกี้
ก็มันยืนบอกอยู่เนี่ย
ต้องเน้นคำว่าบานใช่ไหม
นี่อะไรอ่ะ
ครับ ครับบอกให้ลิฟต์ลงมามันมีทีมงานกำลังสาวไง
อ๋อสาวมือเหรอ
สาวมือสาวมือลิฟต์แบบเมืองนอกไงที่มันต้อง
อ๋อ แรงแมนนวลแรงแมนนวล
งเออ บานแรกคือตรงนี้เลยบานลิฟต์เลย
7 หลักประมาณล้านกว่าบาทได้
ล้านกว่าบาทได้นะประมาณนี้อยู่แล้วนะส่วนใหญ่ลิฟต์นะเฮ้ยแต่มันเหมือนสไตล์แบบนิวยอร์กสไตล์นะบ้านคุณอะเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ ใช่มีแต่คนบอก
แมนชั่นอะ
มันเป็นแบบลิฟต์เล็กๆที่ใช้กันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทีเนี้ยลิฟต์ปกติมันก็จะเป็นแบบเรียบๆเนาะแต่มันบานอีกก็คือเราอะต้องการลิฟต์สวยเราต้องการ interior ในลิฟต์ไปอีก
ใช่ คือที่เราไปมามันจะเป็นพวกกระจกบ้างลิฟต์แบบว่าอลูมิเนียมอะไรปกติ
เนี่ย
เนี่ยมันก็จะมาเป็นอลูมิเนียมแบบนี้
ใช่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 
ส่วนเราอะเราต้องการไม่ได้มันจบแค่นี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปิดมาเจออลูมิเนียมไม่ได้เธอกรุทั้งบ้านนะ
เราจะต้องเปิดมาแล้วรู้สึกว่าแบบเนี่ยมีความแมนชั่นอะไร
อ่าอ่า
ก็ต้องมีคิ้วมีบัว
คิ้วบัว
มีอะไรแบบเนี้ย
เหมือนขึ้นไปแล้วเป็นแบบเพนท์เฮาส์ของเราเข้ากับ
ใช่
interior เพราะว่าเนี่ยด้านในลิฟต์อะกับด้านนอกเนี่ยเหมือนกัน
เออ
ใช่เพราะเธอกรุมาทั้งบ้านแล้วถ้าเปิดลิฟต์แล้วอลูมิเนียมไม่ได้เลยเธอเอ๋ย
แล้วเห็นปะ เออ
ก็เลยโดนไป
พื้นก็เป็นแผ่นบางๆแปะเข้าไป
ใช่ไหมพื้นด้วยนี่เธอแต่งหมด
มันต้องบางต้องเบาเพราะลิฟต์มันหนักไม่ได้
อ๋อ
ใช่
ไปเดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นสอง
แต่ขึ้นครับ
พี่ขึ้นไปเลยซะเขินลิฟต์มันเล็ก
อ้าวลิฟต์มันเล็กไป
เฮ้ย
มา โอ
เฮ้ยนี่ไม่ได้เกินจริงบ้านเขาคือเหมือนแมนชั่นที่ต่างประเทศจริงๆเลย
้ โอ้สวยมาก
โอ้โหนี่คือเหมือนโรงแรมเหมือนกันนะน้ำชา
ขอบคุณค่ะ มีความอย่างนั้นใช่ คืออย่างเงี้ยบ้านเนี้ยตอนแต่งมาตอนแรกอ่ะเป็น modern ดู ref ดูอะไรไปเยอะอ่ะรู้สึกว่าบ้านมันต้องมีความ
อืม
soft มีความคลาสสิกเข้ามา
ปนๆหน่อย
มีความบัว ฉลุ
บัวคิ้ว
ต่างๆ คิ้วเยอะๆ แล้วก็แบบหลายๆแบบปนๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวกกับความแบบเดี๋ยวก็มี art retro มี
อืม
mix
ม้าลาย
เนาะใช่
มีแบบเป็นเก้าอี้แนวแบบแอฟริกัน
หยอดหยอด
มีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือเห็นอะไรที่ชอบแล้วคิดว่าเข้าพอได้ก็จัดมาใส่
ใส่เข้าไป
มันเป็นเหมือนแบบ
เข้ามา
neo retro
neo ไปว่าไง
neo
neo คือ neo retro
neo vintage แบบว่ามีความ
luxury modern
ย้อนยุค
อ่า
ใช
ย้อนยุคหน่อ่ยแต่ว่ามีความเก๋
อ่า
contemporary นิดๆโอ้ย
<laughs> มีทุกแนวแล้ว
ใช่สมมติอะวันหนึ่งเห็นหุ่นยนต์เก๋ๆตัวหนึ่งอะก็ตั้งได้คือชามองว่าการแต่งบ้านอะถ้าสมมติว่าเราเป็น
ก็วางได้
monotone อะมันง่ายชารู้สึกว่าชาชอบอะไรที่มันท้าทายอะ
จำกัดสีสมมุติ
แต่เป็นบ้านที่ผมรู้สึกว่าเข้ามาแล้วมันไม่แข็งนะมีความเป็นบ้านที่เป็น homey homey จริงๆมันมีกลิ่นมันมีความแบบวางไว้อย่างเงี้ยบางทีสคริปต์
homey ต้องให้ความรู้สึก
tie-in อย่างเงี้ย
ไม่อันนี้ทีมงานเขาไม่ได้แต่งให้ดูhomey
เอามาวางทำไมอ่ะ คือแบบ
อันนี้ทีมงาน
เหรอมันดูธรรมชาติมันไม่ได้ดูแบบเซตประดิษฐ์อย่างเงี้ยหนังสือนี่ถ้าเป็นคนอื่นนะกล่องเปล่า
ใช่ค่ะ
ฟอยระวังไอ้ฟอยระวังเฮ้ย
ปองเปล่ากล่อง ของจริงจ้ะ
ของจริงใช่
นี่น่าจะเป็นบ้านแรกที่หนังสือเปิดได้จริงไงหนังสือตรงกลาง เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหมดที่ชาพูดมาได้จดไว้ไหมว่าโดนไปเท่าไหร่
ตอนที่แต่งจดนะคะแต่ตอนนี้ก็ทิ้งไปเหอะทิ้งไปเหอะเปิดดูแล้วรู้สึกแบบมันเจ็บปวดไงก็ไม่รู้ <laughs> ก็แบบ
มันต้องเลิกจดมันต้องเลิกจด ใช่ใช่ใช่ ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ10 กว่าได้ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังบวกอีกเพราะยังไม่จบอีก
ยังไม่จบ
มีแน่ๆอันนี้
อันนี้อันนี้ก่อน
ต้องมีแน่ๆ
อันนี้ก่อน
อันนี้เป็น Ralph Lauren
ว่าแล้วกำลังจะทายว่า
โอ้
Ralph Lauren
โห
อันนี้ประมาณ4ได้400,000ได้
พอรับโรงเรียนจะมีความแบบเป็นทองทองเป็นหนังๆหน่อย
Ralph Lauren นะจ๊ะ เป็นหนังๆ ใช่ตอนแรกทาย Ralph Lauren ม่านเปรี้ยวมากเลยคืนนี้น่าจะเป็นบ้านแรกที่เลือกม่านแบบเป็นลายอย่างเงี้ย
มัน
ชอบอ่ะมันต้องกล้าทำอ่ะ
ถ้าเรียบก็ง่ายฮะ เออเจ๋งว่ะ
มันทำได้จริงๆบ้านเปลี่ยนได้ตลอด แต่เราก็ต้องหาเงินมาเพิ่มมาโปะมาอะไรอีก
ลงตัวมากเลยว่ะทำไมคุณไม่เลือกลายนี้แต่แรกวะ
มันสวยนะ แล้วพอแบบปิดนะถ้าปิดให้ดู
มันทำให้บ้านไม่น่าเบื่อด้วย
เนี่ยพอปิดแล้วเปิดไฟทั่วบ้านก็เป็น mood ปาร์ตี้
มันอีก mood หนึ่งมันเป็นอีก mood
มันจะ feel นะ
อะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งม่านราคาคุณว่าเท่าไหร่ทั้งบ้านเหรอ
ผมว่าล้านหนึ่งทั้งบ้านดิ
ถ้าทั้งบ้านผมว่าถึง
ทั้งบ้านต้องถึงไม่เพราะ
ทั้งบ้านถึงอยู่แล้ว
มันสูงไงมันใหญ่ทั้งผืนเงี้ย
ใช่ M หนึ่ง
ประมาณ 1M ได้
ประมาณนั้นประมาณ มาดูสระว่ายน้ำนี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ request คุณแม่ใช่ไหม
โอ้โห ซุปเปอร์บาน
คือตรงเนี้ย option ตอนแรกจะเป็นสวนกลางบ้าน
ไหนไปดูสิ มีเลือกอยู่สองอย่าง
จะเอาสวนหรือจะเอาสระน้ำ
แล้วตัดสินใจเลือกสระ
เราก็รู้สึกว่า เอาสระน้ำดีกว่าแบบบ้านเนี้ยข้อเสียคือสวนไม่ยังไม่มี
ไม่แต่ว่าสวนมีแต่คุณดูต้นไม้เขาจะมีต้นไม้นะแล้วเป็นต้นไม้อะไรฮะต้นไม้
เขาฤาษีไง
ของไม่จริง
ของไม่จริงเนี่ยตัวแพงเลยคุณจะบอกให้ขวา
จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
ไม่ต้นไม้ปลอมจริงปะเนี่ย
ต้นไม้ไม่จริง
รู้ต้นไม้ปลอมจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
สรุปต้นไม้ปลอมจริงปะเนี่ย
ต้นไม้ปลอมไม่ใช่ของจริง
นี่ก็ต้นไม้จริงหรือปลอมจริงปะเนี่ย
ปลอมจริงๆ
ผมได้ยินมาว่าค่าต้นไม้ปลอมจริงๆเนี่ยไปเท่าไหร่ทั้งบ้าน
ประมาณ500,000ได้
อะไรอะผิดเหรอ600,000
5-6 แสนใช่ค่ะ
5-6 แสน จริงๆมันคือคำตอบของคนที่อยากเลี้ยงต้นไม้แต่มันเลี้ยงไม่ได้ยังไงก็ตายอ่ะ
การดูแลต้นไม้ให้มันรอดได้อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะแล้วแบบ
โอ้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้
มันต้องมีเวลาแล้วก็แบบ
ใช่
ไหนจะดินไหนจะปุ๋ยไหนจะแสงแดด
แดดลงคนละทางนี่ก็ไม่ได้แหละ
ไหนจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอ่ะตัดปัญหายอมจ่ายแพงนิดนึง
กั้นใจทีเดียว
ถามว่า
อ่ะแล้วนี่ทำไมต้องมีสองบ่อ
มันเหมือนกันเลยนะทำไมต้องสองอัน
บ้านเนี้ยถ้าสังเกตมันจะเป็น reflection นะคะ
อ่ะฮะ
นี่ไง
มันจะเหมือนกันทุกอย่างก๊อปกันแต่เป็นสองฟากฟากเนี้ยเป็นของน้องชายชาสระว่ายน้ำทำไมต้องกั้นเพราะว่าวันหนึ่งสมมติเราอยากมี
อ๋อ
partition ก็สามารถทำได้
ไม่แต่มันก็เห็นกันอยู่นะ
สมมติจะสร้างกำแพงมากั้นไว้เลยอ่ะมันก็ต้องมีอันนี้ไงซึ่งมันทำทีหลังไม่ได้
อ๋อเผื่อไว้
เผื่อไว้ก่อนเลย
ก่อน
ใช่แล้วจริงๆ ถ้าตอนกลางคืนนะ ไฟมืดอ่ะมันจะมีไอตัวไฟเบอร์เม็ดสีแสงๆ
เลื่อม
เหมือนแบบ Life of Pi อะค่ะ
จริงเหรอ
มันสวยมากเลยมันจะเป็นจุดๆๆๆเป็นแสงวิบวับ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 
คือมันจะเหมือนเลืองๆเลืองๆออกมาเหรอ
เหมือนหิ่งห้อยที่ไปอยู่ในน้ำเหมือนหิ่งห้อยที่ไปอยู่ในน้ำ
อะไรอย่างเงี้ย
หิ่งห้อยว่ายน้ำเขาเรียกแพลงก์ตอน
เหมือนแบบ เอาทำไมก็คิดคำได้ว่าหิ่งห้อยอ่ะ เอ้ยอย่าเพิ่งที่สระน้ำเท่าไหร่
อุ้ยไม่รู้อะ
ต้องมี M หนึ่ง สาละ M
ไม่รู้ไม่รู้
แต่ไม่
มีน้ำอุ่นไหมนี่บางที่มีน้ำอุ่น
อันเนี้ยชากำลังหาอยู่ถ้ามีก็คอมเมนต์มานะคะ
นี่ไงนี
ติดต่อเลยของผม
่
คอมเมนต์มาเลยมีเจ้าไหมมี recommend ไหม
มีเจ้าหนึ่ง มีติดไม่งั้นใช้ไม่ได้ มันหนาวใช่ป่ะ
ใช่ใช่ก็เนี่ยเลยไม่ค่อยอยากลงเพราะมันหนาว
หนาวมาก บานแล้วนะ
อันนี้บานเนี่ยเดี๋ยวคุณจะบานเพิ่มจากพิธีกรเนี่ยนะฮะ
เออเนี่ย
หกหลักหกหลัก
เดี๋ยวบานแล้ว
6 สระว่ายน้ำต้องมี 2-3 ล้าน
สี่ก็ในฝนบอกสี่
มันชั้นลอยไงเพราะว่านี่เราขึ้นมาคือชั้น2นะ
ฮะนี่ไม่ใช่ฐานพื้นถูกป่ะข้างล่างนี้
นี่ คือชั้น2นี่คือยกขึ้นมาถูกปะ
อันนี้คือยกขึ้นมาค่ะ
โอ้โห
ก็ตะกี้เราขึ้นมาชั้น2ไง
ถ้างั้นเข้าใจแล้วต้องมีเรื่องของการรับน้ำหนักเรื่องของอะไรอีก
เพราะว่าแรงดันมันต้องใช่ป่ะกันตรงที่เราจอดรถก็คือเนี่ยข้างใต้
ใช่
ข้างใต้นี้
เนี่ย
ใช
ใช่
โอ้มาแล้ว
่ ใช
โอ
เ
่
้ยเฮียโอเคถ้างั้นควรสี่
ออ คือถ้าคุณถืออะไรแหลมๆมาจึ๊กตรงที่จอดรถน้ำไหลโจ๊กเลย
เดี๋ยวนะ
เป็นเหมือนปล่อยก๊อก
เหรอ
ใช่
ก็คือเอาอะไรแบบว่าหมุนหมุนแอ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 นน้ำไหลจ๊อก
เออ อุ้ยบ้านนอกเขาใช้สว่านอะไรหมุนๆนั่นนี่อะไรอ่ะ
ผมดูในหนังไง
โหโบราณมาก
โอ้ไอ้นี่แค้นหิ่งห้อยอยู่
ว้ายแก่มาก
แล้วแค้นไอ้ฝนด้วยมาลงกู
เขาใช้สว่านไป
โอ้โหไอ้นี่หาแม่งจ้องอยู่นานแล้ว
ดูห้องครัวดีกว่าไป
หมื่นต้นๆด้วยซ้ำ
เฮ้ย
ชิ้นไหนก็ได้ไม่ว่าจะราคาแบบหลักพันน่ะฉันไม่มายเลยนะแต่ขอให้มันอยู่ถูกที่อ่ะ
ถ้ามันวางแล้วมัน
คือแบบไม่มาย
ใช่ก็คือใช่คุณเดินมารอบบ้านนี่คุณโกหกกระหายอะไรมั้งเปล่า
คุณอย่ารู้เยอะอย่ารู้เยอะเดี๋ยวผมจะลงไปหาอะไรเย็นๆกิน
เนี่ยไม่ ผมเห็นคุณเริ่มร้อนเริ่มอะไรเงี้ยอยากดื่มอะไรเย็นๆเปล่า
ร้อนดิร้อนดิ อยากดื่มอะไรเย็นๆที่แบบว่าเย็นตลอดเวลาแล้วของสดตลอดทั้งวัน
อ่ะผมให้เวลาผมลองนี้
ขอลงไปดูตู้เย็นได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหาเลย
เดี๋ยวมาลงมาดูตู้เย็นแป๊บนึงไปด้านล่างกันไป ผมว่าข้างบนเนี่ยคุณต้องบานแน่นอนเพราะว่าวันนี้นี่ก็นี่ตู้เย็นตรงนี้คุณเนี่ยควรจะย้ายไปอยู่ด้านบนนะเพราะมันสวยขนาดนี้คุณควรจะอยู่ข้างบน
เอาจริงๆใช่อยากให้มันอยู่ข้างบนมากแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นรุ่นใหม่มันมาที่หลังตอนบ้านเสร็จแล้วไม่งั้นจะ built-in เคลียร์พื้นที่ให้ตู้เย็นนี้เลย
สวยให้สุดทุกองศาคุณภาพเยี่ยมต้องตู้เย็น BESPOKE จาก Samsung เลยนะครับ
พอเห็นแว็บแรกอ่ะมันต้องมีจริงๆนะมันสวยมันสวยจริงๆแล้วเป็นคนชอบดีไซน์ไงเป็นคนชอบแต่งบ้าน
เพราะสีสันเหมาะคุณมากนะสีดูแบบพาสเทล
เรา มันเลือกสีได้ด้วยบอกว่าตรงนี้ฉันอยากได้สีนี้สีนู้นสีนี้อย่างอันเนี้ยมันก็จะเป็นสี
สวยๆ หรอ
white vanilla เนี่ยก็เลือกตามตัวเองต้องการเลยอยากได้แบบช่องกี่ช่องอะไรอย่างเงี้ย customize
คือดีไซน์สวยอย่างเดียวหรือเปล่าเพราะว่าบางที่นะบางยี่ห้อนะดีไซน์ได้แต่ว่าฟังก์ชันใช้จริงมันแปลกๆเปล่า
คือเอาเป็นว่ามันมีครบจบเลยแต่ที่ชาชอบมากๆอ่ะคือฟังก์ชันตรงนี้เวลาเพื่อนมาบ้านอยากกินปิ้งย่างเดี๋ยวนั้นอ่ะมันต้องเอาเนื้อออกมาละลายมาอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ไม่ต้องเลย
คือปกติเนี่ยเวลาผมแบบจะกินพวกสเต็กอะไรต่างๆนะเราซื้อเนื้อมาต้องแช่ช่อง freeze เลยแล้วพอออกมาปั๊บโอ้โหแข็งกว่าจะมันจะแบบ defrost แฉะอีกมาทำปั๊บอ่ะไม่ได้แล้วน้ำกระเด็นเนื้อไม่สดอีกแต่อันนี้คือพร้อมที่จะ
ใช่ค่ะ
cooking ได้เลยเหรอ
เนื้อสดเหมือนเดิม
แล้วเก็บได้นานเท่าไหร่สมมติว่าถ้าเกิดผมซื้อปลาสดๆมาซื้อเนื้อสดๆมาอย่างเงี้ย
ก็ได้ประมาณ2 วีคอีกหนึ่งในเหตุผลคือเห็นมันใหญ่เบิ้มอย่างเงี้ยตายแล้วค่าไฟจะต้องบานแน่เลยแต่ว่าพอมาปุ๊บอะมันประหยัด
หรอ ใช่
7% เลยนะคะ
เรารู้ได้ยังไงว่ามันประหยัดจากอะไรอ่ะ
เช็คได้เลยนี่
เขามีแอปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะชื่อว่า Smart Things ค่าไฟไปถึงไหนใช้พลังงานไปเท่าไหร่มันมีแอปบอกทุกอย่างเลย
ครับ อ๋อแสดงว่าถ้าเกิดว่าตู้เย็นเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะเกินไปหรือว่าค่าไฟมันเพิ่มเนี่ยมันก็จะสามารถรายงานให้เราในแอปพลิเคชัน Smart Thing ได้แล้วมันก็จะปรับโหมดให้เราถูกปะ
ใช่
อ้าวอย่างนี้ก็แจ๋วดีสบายสำหรับคนที่แบบ
มันเจ๋งมาก
ไม่ได้อยู่บ้านหรือบางทีแบบหุ้ยใครใช้ตู้เย็นบ้านเราเยอะไปหรือเปล่าเขาก็ช่วยประเมินค่าไฟได้แล้วพื้นที่น้ำชาบ้านเราอยู่กันหลายคนแล้วที่เราจะใส่พอไหมอะ
อันเนี้ยจบเลยคือบ้านชาเนี่ยก็มีเป็นก็10อยู่นะคะ
เป็น10 คน
เห็นอย่างเงี้ยข้างนอกเนี่ยมันก็ดูเป็นตู้เย็นที่ใหญ่แต่ข้างในเนี่ยใหญ่กว่ามันจะมีนวัตกรรมนะคะ Space Max ผนังข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบ
ครับ
thin layer อ่ะมันก็จะบาง
คือมันบางเหมือนกันนะ
ใช่
คือปกติตู้เย็นที่แบบเขาเย็นๆเนี่ยเขาจะต้องหนาหน่อยเพราะเขาจะเก็บความเย็นให้มันอยู่ข้างใน
ใช่เนี่ยเพื่อที่จะขยายแบบ Space ข้างในให้เราใส่ได้จุกๆเลย
นะ ฮะ ครับ เห็นว่ามันบรรจุแบบคือใส่ของเพิ่มได้เป็น20 ลิตรด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ Bespoke เนี่ยไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวนะคะ
เฮ้ย
อย่างอันเนี้ยก็คือ Top Mount Freezer Two Door One Door ตัว One Door เนี่ย
ครับ
มันมีปุ่มที่กด เขาเรียกว่า Flex Freezer ค่ะ เราก็แค่แบบกดตรงนี้ แล้วมันก็จะเป็นแบบเปลี่ยนโหมดได้เลย
ครับ กดติดไปที่ power cool ใช่ไหมก็จะเป็นโหมดแช่เย็นนะแต่วันไหนเพื่อนปาร์ตี้ที่บ้านจะเปลี่ยนเป็นโหมด power freeze เนี่ยก็สามารถแช่แข็งได้เหมือนกันด้วยในทีเดียวเลยโอ้งี้แสดงว่าประหยัดเวลาด้วยแล้วก็เวลาเพื่อนปาร์ตี้นี่ก็คือตู้นี้ตู้เดียวจบเลย
คือมันไม่ต้องแบบเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายอะ
ถ้าเกิดคุณซื้อผลิตภัณฑ์ที่ดีเนี่ยยังไงของข้างในเนี่ยมันก็จะต้องดีอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดวันหนึ่งคุณซื้อมาสมมุติสัก5 ปี 6 ปีเงี้ยคุณเบื่อสีขึ้นมาคุณทำไงอะ
โหมันดีตรงนี้คือว่ามันเป็น
ฮะ
panel ready เราสามารถเปลี่ยนสีที่เราต้องการได้เลย
ครับ อ๋อคือเปลี่ยนตรงเฉพาะฝาประตูตรงนี้ได้ด้วยเหรอแล้วแบบนี้เขามีให้เลือกกี่สีครับ
ใช่ค่ะ มี7สีค่ะ
ถ้าใครอยากจะแบบ7 วัน 7 สีก็สามารถทำแบบนี้ได้เลยคือนอกจากพื้นผิวแบบเป็นกลาสอย่างนี้ใช่ไหมมันมีแบบเป็นด้านๆด้วยใช่ป่ะ
แบบซาติน
เป็นแบบซาติน
ใช่
ซัมซุงเขาฝากมาย้ำทุกคนด้วยนะครับว่าตู้เย็นสวยขนาดนี้เนี่ยเข้าได้กับบ้านทุกแบบทุกแนวนะครับเขารับประกันคอมเพรสเซอร์ 20 ปีนะครับเพิ่มการรับประกันอะไรอีก 5 ปี แล้วก็ฟรีค่าแรงอีก 5 ปีนะครับแค่ลงทะเบียนขอรับประกันเพิ่มภายใน 30 วันนะครับหลังจากซื้อตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับใครเห็นแล้วก็สามารถสแกน QR code ได้เลยนะครับสวยให้สุดทุกองศาคุณภาพเยี่ยมประหยัดไฟต้องตู้เย็น BESPOKE จากซัมซุงเลยนะครับโอ้โหเก๋สวยขนาดนี้นะคุณต้องเตรียมขึ้นไปบานข้างบนต่อแหละ
ใช่ค่ะ
เพราะตะเผือกเขารออยู่ด้านบนแล้ว
แล้วมึงพูดตั้งนานเจ้าของบ้านไม่ให้กินน้ำเลยเหรอ
ไม่มีอะไรให้กินเลยเหรอ
เอานี้ไหมคะของน้ำทะเลค่ะเอาไหม
เอาน้ำเปล่านี่แหละน้ำเปล่านี่แหละ
อาทิตย์อุ้ยสวยมาก
เฮ้ยห้องนี้เหมือนที่
ชาสวยห้องนี้
เซาท์แอฟริกาในห้องแบบห้องรับแขก
โอ้โห
ห้องเนี้ยบอกก่อนว่าตอนแรกมาเรียบเลยนะแล้วฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ
เหรอเดี๋ยวพยายามจินตนาการตาม
มันมีความแบบอังกฤษนิดๆแล้วก็เป็นแบบกรอบรูปเยอะๆอันนี้ก็เป็นสไตล์อังกฤษเหมือนกัน
จากแมนฮัตตันมันก็มาเป็นแมนเชสเตอร์
มาเป็นละ
เหรอ
ละ
custom made หมดเลยค่ะ
เป็น
เอาเห
ราคาไม่
คนชอบ
รอ
ได้แรง
เป็นคนชอบอะไรแบบ custom made ใช่ไหมเหมือนตู้เย็นเขาก็ custom made เหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ ถ้า custom made เราก็จะเลือกสีไม้ได้
ก็เราก็จิ้มสีเลย
เลือกความยาวได้เก้าอี้ก็แบบเขาก็เอา
อยากได้ หรือส่งรูป
หนังมาให้เลือกเลยอยากได้หนังสีอะไรอยากได้ ref อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่มันเป็น 3 ตัว
โอ้มันน่าตีว่าสามตัวต่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่มันเป็นอันนี้มันก็ยาวอยู่นะอันนี้ประมาณสัก 1.50 เมตร
เฮ้ยมีตรงกลางจะสั้นหน่อย สัก 40,000 แสน 250,000เอา 200,000
500,000
No
ไม่ถึงเหรอ
เฮ้ย
หลักหมื่นนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ประมาณเกือบ
เกือบแตะ
แสน
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ดีมาก
เพราะมันเป็น
เฮ้ยแต่
นี่
feel ดีนะ
ไม้จริงด้วยโต๊ะกินข้าวมันเป็นโต๊ะที่ต้องเลอะมีโอกาสเลอะและพังสูงเวลาเรามีแขกมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
ก็ใช้ไปเลยเต็มที่ไปเลยใช่
ของใช้ในบ้านมันก็ต้องใช้งาน
20ที่นั่งตัวละสัก
20 ตัว
เก้าอี้ก็ประมาณเกือบหมื่น
แสนสองแสนต้องมีนะเฉพาะ
ซึ่งถือว่าดีมากราคาโอ้
ที่สั่งทำได้สังเกตหรือเปล่าเสื่อ
เสื่อก็สั่งทำค่ะ
เออว่ะ
PDM ใช่เขาทำตลาดเยอะมากตอนนี้
เขาทำให้หลายโรงแรมเลย
ที่ส่งญี่ปุ่นส่งเมืองนอก
แล้วเขา custom ด้วยเหรอเพิ่งรู้
เขา custom ด้วยอันนี้เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดของเขาพอดีกับห้องนี้เลยค่ะ
3-4 หมื่น
<laughs> จริงเหรอ
เฮ้
ไม่ถึงหรอ
ยอะไรอ่ะเท่าไหร่อ่ะ
20,000
ก็ประมาณ20,000นะคะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช
อุ้ย่ยาวมากเลย
ไม่เพราะอะไรหนึ่งมันเป็นไอ้หวายๆเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร
มันคือวัสดุคือเสื่อเลยอ่ะ
อีโคปะ
คือสมมติเราใช้พรมเราต้องมานั่งระวังอีกอันเนี้ยน้ำเนิ้มโดนไปเลยหมาก็ฉี่ไปเลยเดี๋ยวเช็ดเองหรืออะไรเงี้ยมันก็จะแบบ
มาก็เอาออกไปล้างไปเลิ้งได้เลยขัดได้เลย
ไม่เครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไวเปอร์20,000โต๊ะประมาณรวมโต๊ะเก้าอี้ประมาณสัก 300,000 300,000อันนี้อีกอันนี้330,000
300,000 20,000ถึง500,000ไหม
ล้านไม่ถึงล้าน
ไม่ถึงฮะไม่ถึง 500,000
ประมาณสักน่าจะมีห้าหก
7
5-6 แสน
ได้
อ๋อมันเหมือนบ้านแบบ
อ่ะ get ละเอ้ยเหมือนบ้าน
บ้านแบบบ้านคุณลุงคุณย่าของพระเอกในหนังฮอลลีวูดอ่ะ
เหมือน เหมือนย่าน Notting Hill
ใช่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 เอาอะไรไปดู
อ่ะ Notting Hill
โอ้นี่มีซุ้มเธอมีซุ้มเดินซุ้มอะไรอย่างงี้เนอะเธอเนอะ
บ้านฝรั่ง
ใช่ชอบความ curve อะค่ะ
เป็น arch
นี่ไม่เคยให้ใครบุกห้องนอนเลยนะเนี่
เอาแล
จริงว่าโอ้โหข้อบคุณ
ยนี่คือรายการ
ว
มากขอบคุณมากขอบคุณมาก
แรกเลยนะเนี่ย
ขอบคุณนะครับมันเหมือนบ้านฝรั่งอ่ะ
งานเขาดีนะ
Notting Hill เอ้าเคยไปอยู่เป็น feel นี้
พูดถึง Notting Hill เนี่ยภาพนี้ได้มาจาก
เหรอ
Notting Hill เลย
เฮ้ยจริงมากเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นไง
น่ารัก
เฮ้ยแต่โหพื้นต้องแพงแน่ๆเลยพื้นอย่าง
อันนี้เป็นไม้จริงใช่เท่าไหร่ต้องคุณแม่แล้วแหละเอออันนี้ไม่รู้แต่มันดูแลยากมากไม้เนี่ยแต่
อันนี้ดูแพงนะ คุณแม่ดิ พื้นอย่างนี้แพงผมว่า เป็นรอยยัง
ใช่
มันสวยมากนะแต่
เป็นรอยยัง
เดี๋ยวมันต้องเป็นรอย
มัน
เตียงต้องแพงดิ หรือว่าที่นอนกันการกล
แสนอยู่ เฮ้ย
พี่วาว
ใช่เปล่า
พี่วาวของพี่วาว
อ๋อ เขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องอะไร
ให้นอนหลับลึกขึ้น
ใช่ไม่ได้ไงเราแบบต้องเงียบเวลานอน
อ๋อโอเค
เดี๋ยว กลมากล
ช่วยอันนี้น่าผู้ชายหลายคนน่าจะต้องเจอสิ่งนี้
ต้องมีเพราะว่าตอนนี้ เมียนอนนี่ใช่ไหม
อืม
นี่ผมนอนนี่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 
อ้าว
อ๋อจริงเหรอ
ทำไมคุณนอนพื้นเล่า
ใช่ กัดฟันบ้างดิ้นบ้าง
เยอะหลายอย่าง
แล้วก็ภรรยาต้องการการหลับพักผ่อนที่ค่อนข้างจะ
เออไม่ทำไมมีคำถามทำไมผู้ชายถึงมีปัญหาเรื่องการนอนอะไร
มันคงเป็นความแบบอิเหละเขะขะของเพศชายเปล่าวะ
มีอาหารเสริม tie-in เข้าเลยนะอันเนี้ยเตียงนี้เหรอ
400,000
no สั่งทำคงอันนี้ก็ประมาณ50,000ได้
ล้าน หมื่นเหรอเฮ้ย อุ้ย50,000
อันนี้คือราคาโรงงานนะคะพวกนี้ประมาณ200,000กว่าบาทได้
Topper อีกแล้วก็แบบผ้าปูอีก
คือบ้านอย่างนี้ก็ไม่ต้องไปต่างจังหวัดเท่าไหร่แล้วมั้ง
โหไปนอนที่อื่นไม่สบายเท่าบ้านแล้วแหละ
จริง
ก็ไม่ก็มีบ้าง
แล้วลูกบางทีก็รู้สึกว่าอยู่บ้านสนุก
แต่ชอบตรงนี้ที่แบบใครมาก็แบบ
มองเช็คเหรอเช็ค
เฮ้ยเดี๋ยวกูแต่งตัวก่อนอะไรเงี้ย
เป็นไงคุณฟอยถือว่าเป็นบ้านที่สวยมากนะที่เราเคยไปมานะ
เพราะมันดูแล้วมันไม่น่าเบื่อด้วยแล้วมันเป็นบ้านที่อยู่แล้วรู้สึกอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่เหมือนบ้านตัวอย่างที่มันจะดูแบบ set up แล้วดูแบบแข็งๆมันเป็นบ้านที่อยู่แล้วรู้สึก
ใช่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 
homey ด้วย
อบอุ่น
โฮมมี่โฮมมี่
แล้วมันมีความเป็นตัวตนของเจ้าของบ้านอยู่
อืม
ใช่ไหม
คือโจทย์ชาว
อืม
homey artsy
ประทับใจมากเป็นอีกหนึ่งบ้านที่ผมชอบพวกของ detail หยอดหยอดตามบ้านต่างๆมาก
ขึ้นมาชั้น2เนี่ยพอเข้ามาประตูตรงเนี้ยมันว้าวเลยนะ
ว้าวเลย
มันเหมือนกับแมนชั่นที่อยู่ตามต่างประเทศอย่างที่ผมบอกว่าเหมือนอยู่แบบนิวยอร์กเหมือนอยู่แบบลอนดอนเหมือนอยู่ต่างประเทศอ่ะแสดงว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยแล้วเอาพวกเนี้ยเอามา
เออ เออเออ ใช่ใช่
adapt กับบ้านตัวเอง
อ่ะจริงใช่เวลาเดินทางจะได้
ใช่ป่ะ
อืม
inspiration มาตลอด
เออ
reference เนี่ยใช้เยอะมากชาว่าน่าจะมีประมาณ 70% น่ะ
อืม
เวลาที่เราเปิดดูมันจะซึมซับโดยอัตโนมัติอะค่ะ
อืม
taste มันจะปรับตามสิ่งที่เราซึมซับเข้าไปตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็อ่านเยอะๆดูเยอะๆการเที่ยวเนี่ยช่วยได้เยอะเหมือนกันเราจะได้แบบแรงบันดาลใจตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า เวลาไปเที่ยวก็มองเยอะๆเหล่เยอะ
ใช่ ถึงว่าบ้านผมเหล้าเต็มเลยไปเที่ยวเยอะไงมีแต่เหล้าเบียร์ไวน์
ๆอันนั้นคุณเที่ยวกลางคืน
เอาเหรออ๋อต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะอ๋อต่างประเทศได้
จำไม่ใช่ใช่ใช่ ฝากร้านหน่อยแบรนด์ใช่ไหมรายการฝากงานฝากอะไร
อืม
ขอฝาก Instagram ชานะคะน้ำชา _tea นะคะแล้วก็ Facebook น้ำชา YouTube น้ำชานะคะแล้วก็ซิงเกิลต่อๆไปด้วยนะคะตอนนี้ก็เหมือนกลับมาทำเพลงแล้วค่ะ
โอเค
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ
พร้อมแล้วตอนนี้อยู่กับค่ายไหนอะคุณแม่
ตอนนี้อยู่กับ Warner Music Thailand
ว้าวอินเตอร์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะเตรียมตัวกันให้ดีนะครับ
แม่จะกลับมาแล้ว
วันนี้ขอบคุณน้ำชามากที่เปิดบ้านให้เรานะครับแล้วก็พิเศษสูตรจริงของคุณนะคร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครัับ
บ แล้วเจอใหม่ครั้งหน้าครับ ยัง
ไม่มีไม่เปิด
ไม่เปิด
บ้านกูเล็กสองมุมไม่ถึง
บ้านผมมันไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีอะไรแพงเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่อ่ะใครที่อยากเปิดบ้านเรานะครับจริงๆเราก็อยากที่จะเปิดให้ทีมงานเข้าแต่ว่าด้วยแอเรียที่บ้านเรามีเนี่ยกูจะเดินได้สัก7 นาทีก็ไม่ถึงเนี่ย7 นาที
คุณดูบ้านหลักเป็นพันล้านร้อยล้านแล้วคุณจะมาดูบ้านหลักล้านเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยดูนะมุมเนี้ยน่าสนใจกว่าบ้านเราอีกเนี่ย
<laughs> บ้านผมอยู่จริงๆก็แค่นี้แหละบ้านผมไม่ได้ใหญ่ไปกว่านี้หรอก
ใช่ใช่ นะรบกวนไม่ต้องเรียกร้องกันมามากนะไม่มีอะไรให้ดู
ไม่อยากให้เปิด
ไม่มีอะไรมีค่าเลยบ้านผม
เปิดแล้วกลัวไม่มีอะไรเอาหรือว่าเรารวมกันคนละครึ่งเทปบ้านฟอยและเผือก
ได้นะ
อย่างเงี้ยพอไหว
ตรงราวบันไดมึงตากอะไร
ให้ตัว
เนี่ยเดี๋ยวต้องมี
แล้วเหม็นอับนิดๆด้วยเพราะไม่มีแดดเวลาเดินผ่านจะเหม็นๆหน่อย
ใช่เหม็นอับเหม็นอับเหม็นอับหน่อย
ถ้าดูแล้วชอบนะครับ เรายังมีอีกหลายรายการเลยให้ไปกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์กันนะครับ ในช่อง One Playground ครับ
Oh, if you guys want to see another clip and many, many clip, another home is no น้ำชา only one and another ฮะ
แปลไทยแปลไทยหน่อย แปลไทย
หรือถ้าเพื่อนๆ อยากจะไปดูบ้านของคนอื่นกดตรงนี้ได้นะครับ
ครับ
แต่บ้านนี้เป็นสไตล์แบบมหา